ครับนี่เป็นการเลี้ยงหอยขมแบบฉบับของครูเล็กนะครับซึ่งได้เรียนรู้ผ่าน YouTube มาบ้างเรียนรู้จากของจริงมาบ้างนะครับก็มาทำดู นะครับผมใช้ท่อ ซีเมนต์นะครับท่อซีเมนต์นี่ก็กว้าง หนึ่งร้อยคูณหกสิบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เลี้ยงหอยขมก็ได้หาพันธุ์หอยจาก ในชุมชนนะครับในชุมชนบ้านผมก็มีพันธุ์หอยนะครับ พันธุ์หอยขมนะครับก็นำมาเลี้ยงเลี้ยงนะครับโดยเริ่มแรกก็บ้องซีเมนต์ท่อซีเมนต์นี่เราจะต้องถ้าเป็นท่อใหม่นะครับก็จะต้องใส่หยวกกล้วยไว้ด้วยแช่หยวกกล้วยในน้ำไว้ก่อนสัก หนึ่งอาทิตย์นะครับแต่บังเอิญว่าของผมมันเป็นท่อเก่านะครับ ก็ท่อเก่าก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ เติมน้ำไว้ นะครับแล้วนำผักตบชวานะครับต้นมันสำปะหลังมาใส่ไว้ นะครับแล้วก็ปล่อยหอยขมได้เลยนะครับตอนนี้ผมปล่อยแล้ว นะครับนี่นะครับลักษณะหอยขม ที่อยู่ นะครับ ผมเลี้ยงไว้สองท่อนะครับเดี๋ยวให้ดูท่อนี้ก่อนนะครับ ก็ผมหาหอยขมมาได้สองกิโล ปกติจากการศึกษาตาม YouTube แล้วก็บอกว่าหนึ่งท่อซีเมนต์ขนาดนี้ใส่ได้สอง สามถึงห้ากิโลนะครับแต่ผมเองก็ใส่หนึ่งกิโลก่อนแล้วก็จะดูการเจริญเติบโต นะครับ ก็ตอนนี้ดูแล้วสุขภาพของหอยก็ดีนะครับเราต้องเช็คเรื่องระวังก็คือเรื่องน้ำ นะครับเรื่องน้ำครับเรื่อง เอ่อ ความเครียดของหอยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดหอยนั้นขึ้นมา ปีนขึ้นมาปากท่อได้เมื่อไหร่แสดงว่าอากาศหรือน้ำนั้นไม่ค่อยดีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผมใช้ กระเบื้องปิดไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับถ้าเราไม่ปิดไว้เดี๋ยวน้ำจะมากขึ้น นะครับ ครับ นี่ก็เป็นอีกท่อหนึ่งนะครับที่ผมเลี้ยงไว้นะครับอันนี้น้ำจะใสกว่านะครับแล้วก็อยู่ที่โล่งกว่า นะครับใส่ผักตบชวาเห็นว่ามันจะเกาะกินเต็มนะครับ โดยปกติ เอ่อหอยขม จะ กินอาหารที่ เป็นตัว ตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำ แต่ก็มีการแนะนำให้อาหารเสริมนะครับเช่นอาหารปลาดุกป่นนะครับ ปลาดุกป่นมาผสมกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่ง นะครับปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วโยนให้มันนะครับบ่อขนาดนี้สักสามสี่ก้อน สามวันครั้งนะครับก็จะอยู่ได้นะครับแต่นี้เป็นการเริ่มต้นนะครับกับของครูเล็กเด็กเกษตรนั้น ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนให้ท่านพี่น้องได้ได้เรียนรู้และมาทำพร้อมๆกันกับผมนะครับ ถ้าเราสำเร็จก็สำเร็จด้วยกันนะครับนี่คือการแบ่งปันความรู้ อีกครั้งหนึ่งครับจากครูเล็กเด็กเกษตรนะครับและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป นะครับเดี๋ยวผมก็ จะนำ ถ่ายทอดนำเสนอเรื่อยๆนะครับ นำเสนอเรื่อยก็ปรารถนาจะให้พี่น้องนั้น ได้มีอาชีพเสริมในช่วงโควิด ยังไงครับก่อนจากกันพี่น้องครับ ฝากพี่น้องด้วยว่าสถานการณ์โควิดนั้นยังรุนแรงอยู่นะครับเราต้องดูแลตนเองนะครับใส่แมส หรือว่าล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามีอาการไข้ปวดหัว มีการรู้สึกเป็นหวัดนิดหน่อยก็อย่าลืมฟ้าทะลายโจรด้วยนะครับ เราจะมา เข้าผสมเติมแต่งได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอย่างอย่างไรนะครับปรึกษาครูเล็กได้ครับที่ร้านหงมังกรเกษตรพันธุ์ครับวันนี้สวัสดีครับ